พูดตีสนิทอย่างไรให้คนอื่นไว้วางใจในตัวคุณ มีเพียงจิตวิทยาเพียงข้อเดียวครับที่จะทำให้คุณเป็นคนที่น่าคบหา ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ ใครๆก็อยากได้มาเป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิท และการที่คุณจะพูดตีสนิทให้คนอื่นเขาไว้วางใจได้นั้น คุณต้องพูดออกมาจากภายในของคุณครับ จิตวิทยาข้อนี้เราเรียกว่าการเอาใจใส่มนุษย์อย่างจริงใจ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นภาพชัดเหมือนนั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์ว่าเวลาที่คุณจะพูดออกมาจากโลกภายในของคุณจะต้องพูดโดยใช้จิตวิทยาข้อนี้อย่างไรบ้าง คุณรู้ไหมว่าไม่ใช่กับมนุษย์เท่านั้นนะที่ต้องการให้คนอื่นเอาใจใส่อย่างจริงใจ แม้แต่กับสัตว์ก็ตาม คุณลองนึกภาพดูถ้าวันนี้คุณมีหมาหนึ่งตัวอยู่ที่บ้าน แล้วคุณกลับมาจากที่ทำงานครับ เปิดประตูบ้านมา หมาตัวน้อยๆวิ่งมาครับ แล้วก็เห่ากระดิกหางติ๊ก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 แล้วก็ขย่งขย่งขย่งเกาะขาเกาะแข้งคุณครับ พอคุณนั่งลงยองๆจับตัวมัน มันยิ่งพยายามที่จะเอาลิ้นมาเลียหน้าของคุณ วินาทีนั้นเหมือนกับว่าคุณเนี่ยคือโลกทั้งใบของหมาตัวน้อยๆ ถ้าเป็นคุณเนี่ย คุณคิดว่าหมาตัวนี้มีพิษมีภัยไหมครับ แน่นอนว่ามันไม่มี และที่สำคัญพอมองไปที่ตาของมันเนี่ย หรือมองไปที่อาการของมัน มันกำลังแสดงอาการมีความสุข อาการของความดีใจ มันไม่ได้แสดงอาการเหล่านั้น เพราะมันอยากได้เงินในกระเป๋าของคุณ มันไม่ได้แสดงอาการแบบนั้น เพราะว่ามันต้องการโฉนดที่ดินหรือว่าทรัพย์สินของคุณเลยถูกไหมครับ มันแสดงออกด้วยอาการของความจริงใจล้วนๆครับ เนี่ยไอความรู้สึกตรงเนี้ยมนุษย์ทุกคนอยากได้ มนุษย์ทุกคนต้องการครับ มีหลายคนเหมือนกันครับที่เอาจิตวิทยาต่างๆ เอาไปใช้ชนะใจคน แต่ว่ามันไม่ตรงกับโลกภายในตัวเอง คือจำไว้อย่างหนึ่งครับ จิตวิทยาทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้กันในช่อง Amazing Storytelling ช่องเนี้ย พื้นฐานของจิตคนเนี่ย มันต้องแสดงออกถึงความจริงใจหรือความซื่อตรงนะครับ อ่ะ คุณลองคิดดูแล้วกัน ถ้าคนที่มาเรียนรู้แล้วก็เอาเทคนิคจิตวิทยาการชนะใจคนไปใช้แบบผิดๆอ่ะ เช่น คุณรู้ว่าการชมคนอื่นจะทำให้คนอื่นรู้สึกดี แล้วคุณก็เที่ยวไปชมคนอื่น คนหนึ่งคนเนี่ยชมแล้วชมอีก ชมอยู่นั่นแหละ พยายามหาข้อดีหาจุดเด่นของเขา ถ้าคุณเป็นคนที่ถูกชมมากๆอ่ะ คุณจะรู้สึกยังไง หนึ่งเลยคือมันจะรู้สึกเอียนถูกปะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาชมเรามาเยอะๆเนี่ย เขาต้องการอะไรจากเราหรือเปล่า สุดท้ายก็กลายเป็นว่ามนุษยสัมพันธ์ล้มเหลวครับเขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่น่าไว้วางใจแล้วคุณน่ะเป็นคนที่เฟกไม่จริงอ่ะถึงได้บอกไงว่าถ้าโลกภายในของคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าฉันต้องการเอาใจใส่เขาจริงๆคุณรู้สึกว่าฉันปรารถนาดีต่อเขาจริงๆเนี่ย เวลาที่คุณพูดชื่นชมคนอื่นหรือว่าเวลาที่คุณพูดเพื่อตีสนิทกับคนอะไรต่างๆก็ตามเนี่ย มันจะเป็นการพูดที่คนฟังสัมผัสได้ว่าคุณจริงใจแล้วมันจะไม่ขัดแย้งกับโลกภายในของคุณ พอโลกภายในของคุณสามารถที่จะเอาใจใส่ผู้อื่นอย่างจริงใจแล้วมันจะเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่การเข้าสังคมของคุณแล้ว อย่างเวลาที่เราเจอผู้คนใหม่ๆเนี่ยนะครับถ้าโลกภายในของคุณมันเติมเต็มจริงๆมันรู้สึกว่าจะต้องเอาใจใส่คนอื่นคุณจะเอาใจใส่ตั้งแต่การพูดทักทายคนอื่นแล้วครับ ไม่ปล่อยให้ตัวเองนั่งเฉาๆเงียบๆหรือว่า เดินผ่านคนอื่นอย่างเงียบๆโดยที่ไม่สูงสิงหรือว่าไม่คุยกับคนหรอก เพราะว่ามันเป็นนิสัยไงเวลาที่เราเจอผู้คนน่ะการทักทายหรือการยิ้มแย้มเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการเอาใจใส่มันเป็นเรื่องของการทำให้มนุษย์หนึ่งคนมีตัวตนอยู่ในสายตาของคุณนะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับอย่างสมมติว่าวันนี้ ถ้าคุณฝึกในเรื่องของการเอาใจใส่คนจริงๆคุณจะมองมนุษย์เป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้นน่ะคือเราจะไม่แบ่งแยกมนุษย์เช่นไม่ว่าจะเจอลุงขายลูกชิ้นหรือว่าเจอยามหรือว่าเจอคนที่ เป็นภารโรงโรงเรียนเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าปกติทั่วไป อย่างถ้าคุณเจอยามอยู่หน้าประตูเขาก็ทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างจะนานพอสมควรแล้วถ้าคุณเริ่มทักทายเขาเมื่อไหร่เนี่ย นั่นคือการทำให้เขามีตัวตนหรือว่าเป็นคนสำคัญสำหรับคุณละอ้าววันนี้เป็นยังไงบ้างลุงอ้าววันนี้เป็นยังไงบ้างครับโอ้โหเนี่ยลองพูดลองคุยกับเขาโดยการเปิดบทสนทนาก่อนตรงนี้เนี่ยครับ มันเป็นการให้คุณค่าผู้คนนะโดยที่เราไม่แบ่งแยกเลยว่าเขากับเราจะอยู่ระดับไหนมองให้เขากับเราอยู่ในระดับเดียวกันให้ได้ ความพีคไปกว่านั้นถ้าเราเอาใจใส่คนถึงขนาดที่เราจำชื่อเขาได้ตั้งแต่แรกพบ คุณได้เริ่มการตีสนิทกับคนแล้วคุณเคยเจอไหมหลายคนผมเจอบ่อยนะครับในสังคม การฝึกอบรมหรือการเป็นวิทยากรต่างๆหลายๆคนเวลาที่เข้ามาหาผมหรือว่าผมเข้าไปหาผู้คนเนี่ยมันจะมีคำพูดบางคำที่แบ่งกั้นกันอยู่ทำให้เราไม่ตีสนิทกันเช่น ถ้า คุณเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับใครเมื่อแรกพบ คนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีจริงๆ เขาจะเริ่มถามชื่อเสียงเรียงนามกันก่อนนะครับ พอรู้จักกันแล้วเขาก็จะใช้ ชื่อนั่นแหละในการคุยกัน แต่หลายคนก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นสิ คุณน่าจะเคยเห็น เวลาที่เพิ่งรู้จักกันหรือรู้จักกันได้ไม่นาน คนส่วนใหญ่ก็ชอบที่จะมีกำแพงโดยการใช้คำสรรพนามมากกว่าชื่อเล่นครับ เช่น คุณผมเนี่ย คุณทำธุรกิจอะไรครับ อ๋อเหรอครับ โอ้ยคุณนี่ค่อนข้างสุดยอดเลยนะครับ ผมเองก็นู่นนี่นั่น แต่คนที่มีทักษะในการตีสนิทคนอื่นจริงๆ เขาจะค่อนข้างเรียกชื่อเล่นไปเลย อ่ะ คุณลองมองเหตุการณ์นี้ มี คนสองคน คนหนึ่งเนี่ยเป็นพี่อีกคนหนึ่งอ่ะเป็นน้องที่เพิ่งรู้จักกัน ถ้าคุยแบบมีระยะห่าง ไม่ได้ต้องการจะตีสนิทเนี่ยนะครับ เขาก็จะคุยกันแบบนี้ โอ้ย พี่นี่เก่งจังเลยนะครับ ผมเห็นพี่อ่านหนังสือเยอะมากเลย อ๋อ น้องพี่ค่อนข้างชอบหนังสือแนวจิตวิทยา อ่ะ นี่คือการคุยแบบมีระยะห่างนะครับ แต่พอเราใช้ชื่อลงไป โห พี่บีเก่งมากเลยนะครับ เห็นอ่านหนังสือหลายเล่มเลย อ๋อ น้องต้า พี่อ่ะชอบอ่านหนังสือจิตวิทยามากเลย เห็นไหมครับ พอเราใส่ชื่อเล่นลงไปปุ๊บ ตัวอย่างแรกกับตัวอย่างที่สองคิดว่า แบบไหนดูสนิทมากกว่ากันครับ แน่นอนที่สุดว่า ถ้าคุณเอาคำสรรพนามมากางกั้นหรือกางกำแพงเนี่ย คุณจะ เริ่มมีระยะห่างกับคน เมื่อใดที่อยากเข้าใกล้หรืออยากจะสนิทคนมากขึ้น ลองฝึกการเอาใจใส่ผู้คนโดยการเรียกชื่อเล่นแทนการใช้คำสรรพนามครับ พอเราฝึกแบบนี้บ่อยๆ เราก็จะวัดระดับความสัมพันธ์ของคนรอบข้างแล้วว่า ระดับความสนิทสนมเนี่ยมันมากแค่ไหน ก็วัดได้จากการที่เขาใช้คำว่าคุณฉันท่านเธอนั่นแหละ คือถ้าคำเหล่านี้มันน้อยลงและมีการเรียกชื่อเล่นกันมากขึ้น ระดับความสัมพันธ์ก็จะเริ่มสนิทสนมและเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้ว และสุดท้ายถ้าคุณอยากให้คนฟังสัมผัสได้ว่าคุณเอาใจใส่เขาจริงๆ จะมีคำพูดที่ทำให้เขารับรู้ได้ว่าคุณเอาใจใส่ครับ อย่างเช่น เวลาที่คุณฟังเขาแล้ว ช่วงที่เขาเล่าเรื่องราวจนถึงช่วงที่เขามีความสุขหรือว่ามีอารมณ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ให้คุณจับสัญญาณตรงนั้นให้ดี คือเวลาที่มนุษย์หนึ่งคนเริ่มเล่าเรื่องออกมา คุณต้องจับสังเกตให้ทันครับว่าเรื่องไหนที่เขาเล่าแล้วอินที่สุด เวลาที่เขาอิน คุณลองพูดประโยคนี้กลับไป มันเป็นประโยคของการเอาใจใส่ เช่น เพื่อนเล่าให้คุณฟังว่าปกติผมเวลาเจอหนังสือออกมาใหม่ๆเนี่ยเห็นแล้วแบบตัวสั่นอยากจะซื้อมากๆเลยแล้วเราก็ซื้อมาหลายเล่มโดยที่บางทีเรายังอ่านไม่จบคือชอบมากๆเลยนะหนังสือที่เกี่ยวกับด้านการพูดเนี่ยเห็นแล้วอดใจไม่ไหว พอพูดมาประโยคนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเขาชื่นชอบหนังสือเกี่ยวกับด้านการพูด คุณอย่าฟังผ่านเชียวนะครับ เพราะว่าคนที่เขาเอาใจใส่คนอื่นแบบจริงใจจริงๆเนี่ยนะครับ เขาฟังแบบนี้เขาจะต้องมีการใช้คำพูดกลับไปแน่นอนว่า ดูท่าทางคุณกีตาร์จะชื่นชอบหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยามากเลยนะครับ อ๋อใช่ครับหนังสือประเภทนี้ผมซื้อมาบ่อยมากเลยที่บ้านมันจะตอบประโยคไปเรื่อยๆนี่คือการฟังเขาจริงๆแล้วสังเกตคนจริงๆครับพอคุณพูดแบบนี้เขาจะรู้แล้วว่าคุณเอาใจใส่แล้วก็สังเกตเขาว่าโอเคเขาเป็นคนชื่นชอบหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยาจริงๆนะแต่ถ้าเราฟังผ่านก็คือผ่านครับ ขีดเส้นใต้นิดนึงคำที่จะล็อกไว้เลยก็คือ ดูท่าทางคุณชื่นชอบหรือดูท่าทางคุณจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ เนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณดูเป็นคนที่ช่างสังเกตด้วยในการพูดหรือว่ารับฟังคนอื่นเนี่ยครับ มันทำให้เขารับรู้ว่าคุณกำลังใส่ใจในเรื่องที่เขาเล่าให้คุณฟังอยู่ ก็กลายเป็นว่าคุณกำลังทำให้เขาเป็นคนสำคัญนั่นเอง แน่นอนว่ามันยิ่งเพิ่มความสนิทใจให้กับคนพูดหรือว่าคนเล่าเรื่อง เพราะว่าเรื่องที่เขาเล่าออกมามันมีคนฟังไงครับเรื่องที่เขาเล่าออกมามันมีคนสังเกตว่าเขามีนิสัยหรือว่าชื่นชอบอะไร ทั้งหมดนี้ เป็นตัวอย่างการพูดที่ทำให้ระดับความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างมันเข้มข้นขึ้นมากเรื่อยๆครับและคำพูดทั้งหมดมันออกมาจากจิตวิทยาข้อเดียวนั่นก็คือการเอาใจใส่ผู้อื่นอย่างจริงใจครับ และถ้าคุณชื่นชอบ episode นี้ พิมพ์มาเลยครับใต้โพสต์ว่า ฉันเอาใจใส่ผู้อื่นอย่างจริงใจ ให้จิตใต้สำนึกของคุณจดจำข้อมูลเหล่านี้ไว้ได้อย่างแม่นยำครับเวลาที่คุณไปสื่อสารหรือว่าคุณไปพูดจากับใครแล้วมันก็จะออกจากความจริงใจของคุณโดยเนื้อแท้นั่นเองครับ ใครพิมพ์ใต้โพสต์นี้ขอให้คุณเป็นที่รักของผู้อื่นตลอดไป และถ้าคุณชื่นชอบ episode นี้ แล้วอยากจะฟังจิตวิทยาเกี่ยวกับการชนะใจคนเพิ่มขึ้นอีกนะครับ กด Subscribe กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอดีๆต่อไปในอนาคต ที่สำคัญฟังช่องนี้ให้ครบ1เดือน รับประกันได้เลยว่าทักษะการพูดการเจรจาการสื่อสารกับมนุษย์ มันจะเพิ่มขึ้นอย่างสูงสุดเลยครับ และคุณจะชนะใจผู้คนได้อย่างง่ายดายพบเจอกันใหม่ใน episode ต่อไปกับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ